ศิลปะการลงทุน
โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
สวัสดีค่ะ จะนำบทความของดร.นิเวศ เหมวชิรากรมาพูดกันนะคะ เขากล่าวว่าการลงทุนระยะยาวคือการลงทุนเพื่อชีวิตนะคะ นี่คือการลงทุนเพื่อไว้ใช้ ในวันที่เราเกษียณ ไม่สามารถทำงานหาเงินได้จากน้ำพักน้ำแรงได้แล้วนะคะ หรือไม่ก็เป็นการลงทุนเพื่อส่งต่อให้กับลูกหลาน ได้ใช้เป็นเงินมรดกในวันที่เราตายไปแล้วนะคะ แต่จริงๆแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การลงทุนเพื่อความมั่นคงทางการเงินของตนเองนะคะ ระหว่างที่เรายังมีชีวิตอยู่ นั่นก็คือเมื่อเราลงทุนจนมีเงินก้อนโตพอสมควรหรือรวยแล้วนะคะ ความรู้สึกของเราก็จะรู้สึกปลอดภัยและมีความมั่นคงในชีวิตว่าอย่างไง เราก็จะไม่ลำบากถ้าเกิดเหตุร้ายแรงในชีวิตของเราหรือครอบครัว เช่น การเจ็บไข้ได้ป่วยรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นเป็นต้นค่ะ การลงทุนระยะยาวนั้น ความหมายแรกที่ควรจะคิดถึงก็คือ การลงทุนในหุ้นแต่ละตัวที่จะถือไว้ยาวนาน แต่คำว่ายาวนานสำหรับบางคนก็อาจจะเป็นแค่ไม่กี่เดือน หรือปีเดียว ส่วนใหญ่ก็จะมองว่าเป็นระยะเวลา 1 ปีขึ้นไปค่ะ โดยคนที่ถือยาวขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น 2-3 ปีขึ้นไป ในขณะที่สูงอายุขึ้นมานะคะ มันจะถือยาวมากกว่านั้นค่ะ หมายของการลงทุนระยะยาวอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ การลงทุนตลอดเวลา โดยเฉพาะตลาดหลักทรัพย์ และมีหุ้นในสัดส่วนที่มากเกิน 50% ของสินทรัพย์ทั้งหมดค่ะ ที่เข้าเข้าออกออกในตลาดตามสถานการณ์ตลาดหุ้นและการเงินนั้น จะไม่ถือว่าเป็นการลงทุน ระยะยาวและเพื่อชีวิตนะคะ ก็จะเป็นการลงทุนแนวของนักเก็งกำไรมากกว่า แต่ชีวิตก็มักจะไม่เปลี่ยนเพราะการลงทุนค่ะ การลงทุนระยะยาวมีแนวทางหรือการปฏิบัติที่ชัดเจนและมั่นคงขึ้นมากนะคะ มีส่วนคล้ายกับแนวทางของการลงทุนของวอร์เรน บัฟเฟตต์ค่ะ ที่เหตุผลในการใช้ลงทุนมีดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะ การเลือกหุ้นที่จะลงทุนนั้นจะต้องวิเคราะห์อย่างถ่องแท้ ว่าเป็นกิจการที่ดีจริง มีความมั่นคงของผู้ประกอบการสูง ไม่ถูกริบลับหรือถูกทำลายด้วยเทคโนโลยี หรือกระบวนการทำธุรกิจแบบใหม่ๆได้ง่าย และที่สำคัญมากอีกอย่างหนึ่งก็คือ ราคาหุ้นจะต้องไม่แพงเมื่อเปรียบเทียบกับพื้นฐานระยะยาวของบริษัทนะคะ ข้อที่ 2 ก็คือไม่มี exit strategy ซื้อแล้วไม่มีกลยุทธ์ในการขายค่ะ ซื้อเหมือนกับมันเป็นธุรกิจหนึ่งของตนเอง ไม่ใช่หุ้นนะคะ สิ่งที่เฝ้าติดตามอย่างน้อยทุกไตรมาสก็คือรายได้และกำไรเป็นเท่าไหร่ อนาคตยังดีต่อไปไหม ไม่เคยคิดว่าราคาหุ้นเท่าไหร่ถึงจะขายค่ะ แต่นี่ไม่หมายความว่าจะไม่ขายหุ้นเลยนะคะ ใครจะขายหุ้นต้องดูปัจจัยอย่างอื่นอีกมาก รวมถึงว่าราคาหุ้นนั้นสูงเกินพื้นฐานไปมาก ข้อ 3 การลงทุนระยะยาวก็คือต้องพยายามหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่พอร์ตจะขาดทุนไปรายปี เพราะระยะยาวมากกว่านั้น จะวัดผลตอบแทนเป็นรายปีเป็นหลักนะคะ วิธีลดความเสี่ยงก็คือลดความเสี่ยงหุ้นแต่ละตัวต้องเป็นหุ้นที่มีความผันผวนต่ำของกำไรของบริษัทค่ะ ข้อ 4 เป้าหมายผลตอบแทนของการลงทุนต่อปีของพอร์ตการลงทุนก็คือประมาณปีละ 10% แบบทบต้นระยะยาวนะคะ ซึ่งนี่ก็เป็นผลตอบแทนที่ไม่ง่ายและไม่ยากจนเกินไปค่ะ ถ้าเราเลือกตลาดหุ้นที่ผลตอบแทนดีเลิศก็คือปีละ 10% แบบทบต้น แต่อย่าคิดว่าในอนาคตตลาดหุ้นไทยระยะยาวนั้น จะเป็นลักษณะแบบนี้ตลอดไปนะคะ อีก 10 ปีข้างหน้าผลตอบแทนที่ได้นั้นอาจจะไม่ใช่ 10% ก็ได้นะคะ ข้อ 5 เงินทั้งหมดที่เราเก็บออมได้นั้น ต้องเข้าใจว่าจะถูกนำไปลงทุนตลอดเวลาค่ะ ไม่มีใครเก็บเป็นเงินสดนะคะ ที่โดยเฉพาะการเก็บเป็นแบงก์ดังนั้นการฝากเงินธนาคารถือเป็นการลงทุนอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกันค่ะ แต่เป็นการลงทุนที่ผลตอบแทนที่มันต่ำมากเพียงไม่เกิน 1-2% ต่อปีค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ การลงทุนระยะยาวนั้นจะต้องดูภาพรวมของบริษัท และภาพยาวของภาวะเศรษฐกิจคู่กันนะคะ ในของประเทศนั้นๆ ไม่ต้องค่อยสนใจนะคะว่าภาพระยะสั้นเป็นเรื่องราวอย่างไร เพราะเป็นเรื่องราวชั่วคราวนะคะ ให้มองภาพยาวของบริษัทนั้น แล้วก็ภาพรวมของเศรษฐกิจประกอบกันค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 7 ค่ะ การลงทุนระยะยาวนั้นต้องการความสงบเยือกเย็นนะคะ การเคลื่อนไหวที่ช้าไม่ต้องการความตื่นเต้นกับเหตุการณ์รายวันตลาดหุ้นพูดง่ายว่า ถ้าเรามีเงินเย็นในการลงทุน ความรู้สึกของเราที่จะร้อนรนก็จะน้อยลงนะคะ นี่คือ 7 ข้อที่เขาแนะนำไว้ค่ะ สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast